ต่อไปนะครับเรามาดู การหา นะครับการความถี่สะสมนะครับจากการแจกแจงซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้ลองทำนะครับ การตารางแจกแจงความถี่ไปแล้วเนาะทีนี้เรามาดูนะครับแล้วความถี่สะสมเป็นยังไงนะครับ ความถี่สะสมนะครับก็คือค่าที่เป็นไปได้ค่าใดหรือของอันตรภาคใดนะครับ ก็มันก็จะเกี่ยวข้องกับอะไร น่าจะเป็นสะสมเนาะมีการสะสมมันน่าจะเป็นยังไงครับก็คือเอาความถี่มาทำอะไรกัน ก็คือคล้ายๆเอามารวมกันใช่ไหมครับก็คือผลรวมของความถี่ครับ ผลรวมของความถี่ของค่านั้นนะครับหรือของอันตรภาคชั้นนั้นกับความถี่ของค่านะครับหรือของอันตรภาคชั้นที่มีช่วงคะแนน ต่ำกว่าทั้งหมดนะครับ หรือวงเล็บนิดนึงเขาก็มีอะไรหรือสูงกว่าทั้งหมดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ในเล่มนี้เขาจะใช้อะไรครับ ใช้ต่ำกว่าเนาะในเล่มนี้เขาจะใช้ต่ำกว่านะ เรามาดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือถ้าพูดถึงความถี่สะสมนะครับดูตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างนี้นะเขาบอกว่า จงสร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมของคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน60 คน นะครับของนักเรียน60 คนเพราะฉะนั้นนะครับ ในเมื่อนะครับอันตรภาคชั้นเขาบอกว่า30ถึง39ความถี่คือ1อะไรเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าเขาบอกอันตรภาคชั้นมาเรียบร้อยเขาทำยังไงครับเรามาลองดูกระบวนการนะครับดูตารางนี้เลยแล้วกันถ้าสมมุติเรามีอันตรภาคชั้นแล้วก็แจกแจงความถี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะสร้างความถี่สะสมเพิ่มได้ครับก็คือให้เรานะครับ นำเอาความถี่ในแต่ละชั้นครับมารวมกันนะครับเมื่อรวมเสร็จก็จะได้เกิดมาเป็นความถี่สะสมนะครับอย่างเช่นตัวแรกนะครับอันตรภาคชั้นแรกก็คือ30ถึง39ในที่นี้นะครับเขาบอกว่าความถี่คือ1เพราะฉะนั้นความถี่สะสมในชั้นนี้ก็ยังเป็นอะไรครับยังเป็น1เหมือนเดิมถูกไหม ทีนี้ครับ ในชั้นถัดไปก็คือ40ถึง49ใช่ไหม40ถึง49ความถี่คือ2เพราะฉะนั้นความถี่สะสม ก็คือยังไงครับก็ต้องเอาความถี่สะสมเดิมใช่ไหมครับมารวมกับความถี่อันใหม่ก็คือเอามารวมกันนั่นเองนะครับบวกกัน เสร็จแล้วเป็นยังไง ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นความถี่สะสมใหม่ก็คือได้เท่าไหร่ครับ1บวก2ก็กลายเป็น3เพราะในชั้นถัดไปก็ทำลักษณะเดียวกันครับก็คือเอา3บวกขึ้นอีก เท่าไหร่ครับในชั้นถัดไปก็คือบวกขึ้นอีก6บวกขึ้นอีก6ก็เป็น9เห็นไหมครับชัดเจนไหมจากนั้นเอา9รวมในความถี่ชั้นถัดไปครับ ก็คือ20รวมกันเป็น29เห็นชัดไหมทีนี้ก็จะเป็น29บวกอะไร บวก21ได้เท่าไหร่50เห็นไหมครับก็ทำในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกชั้นใช่ไหมครับจนถึงชั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่ก็คือหลักการในการหาความถี่สะสม โอเคไหมครับตัวนี้ ต่อไปนะครับเราดูต่อเลยนะครับ เมื่อความถี่สะสมหาเป็นแล้วนะครับเราก็มาดูต่อในเรื่องของ การแจกแจงความถี่สัมพัทธ์นะครับ ความถี่สัมพัทธ์นะครับก็คือค่าที่เป็นไปได้นะครับ ค่าใดหรือของอันตรภาคชั้นใดเนาะความถี่สัมพัทธ์ของค่าที่เป็นไปได้ของค่าใดหรือชั้นใดนะครับคืออะไรครับ คืออัตราส่วนระหว่างความถี่ของค่านั้นอัตราส่วนนะเขาใช้คำว่าอัตราส่วน หรือของอันตรภาคชั้นนั้นนะครับ กับอะไรกับผลรวมของความถี่ทั้งหมด นะครับกับผลรวมของความถี่ทั้งหมด ความถี่สัมพัทธ์อาจจะเขียนในรูปของเศษส่วนหรือทศนิยมหรือร้อยละก็ได้นะครับเรามาลองดูซิความถี่สัมพัทธ์เป็นยังไงนะครับ สมมุตินะครับดูในตัวอย่างที่4เลยนะครับเราดูที่ตารางเลยนะครับเขาบอกให้อะไรครับ สร้างตารางแจกแจงความถี่สัมพัทธ์ของคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน60คนนะครับในตัวอย่างที่2แสดงว่าเขามีข้อมูลดิบมาแล้วเนาะในตัวอย่างที่2นะครับเรามาดูที่ตัวอย่าง ตารางเลยนะครับอัตราภาคชั้นเขาก็กำหนดมาแล้วครับตามนี้ แล้วก็มีความถี่เรียบร้อยแล้วครับก็คือเขาหาไปแล้วนี่ตรงนี้นะครับ ความถี่สัมพัทธ์จะหาได้ยังไงครับเขาข้อตรงนี้คือเราจะหาความถี่สัมพัทธ์นะครับความถี่สัมพัทธ์เขาบอกแล้วว่านะครับหาได้จากอะไรครับนี่ความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สัมพัทธ์นะครับเราจะหานะหาได้จากอะไรนะครับที่เขาพูดเมื่อกี้ ก็คือให้ อะไรครับมันคืออัตราส่วนระหว่างความถี่ใช่ไหมก็คือพูดง่ายๆก็คือมันก็จะมีค่าเท่ากับ ความถี่นะครับความถี่ในชั้นนั้นๆนั่นเองนะครับ หารด้วยอะไร ในเมื่อเป็นอัตราส่วนก็คือเปรียบเสมือนหารกันนั่นแหละ หารด้วยอะไรครับ ผลรวมของความถี่ทั้งหมดใช่ไหมผลรวมของความถี่ทั้งหมดนะครับ ผลรวม ของความถี่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ โอเคไหมนี่ก็คือการหาความถี่สัมพัทธ์นะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับถ้าเราจะหาความถี่สัมพัทธ์นะครับสมมุติในชั้นแรกเขาบอกว่าความถี่ในชั้นแรกนี่คือ1ความถี่สัมพัทธ์ก็คือเราสามารถที่จะเอา1ในที่นี้หารด้วยอะไร หารด้วยผลรวมของความถี่ฮะผลรวมของความถี่อยู่ตรงไหนครับ ก็คือการเอาความถี่ทั้งหมดมาทำอะไรกันมารวมกันใช่ไหมซึ่งเขารวมให้เราแล้วคือ60เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือเราก็แค่เอาอะไรครับ เอาความถี่ก็คือเอา1ใช่ไหมครับในชั้นแรกหารด้วยอะไรหารด้วย60โอเคไหม ซึ่งอาจจะตอบในรูปของเศษส่วนก็ได้ถูกไหมเขาบอกหรืออาจจะตอบในรูปของทศนิยมก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเขาหาให้เราเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ชั้นถัดไปก็ลักษณะเดียวกันก็ต้องไปกลายเป็นอะไรครับ2หารด้วยอะไร หารด้วย60โอเคไหมทำอย่างเงี้ย ก็ทำจนครบทุกข้อมูลนะครับก็จะได้ค่าความถี่สัมพัทธ์ในแต่ละ อันตรภาคชั้นนั้นออกมาโอเคไหม นี่คือความถี่สัมพัทธ์นะครับ จากนั้นครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนความถี่สัมพัทธ์ ให้เป็นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ได้ด้วยนะครับเปลี่ยนยังไงก็ง่ายๆครับอยากให้เป็นร้อยละก็แสดงว่าเราต้องเอาไปอะไรนั่นเองเอาความถี่สัมพัทธ์นั้นไปคูณด้วย100ใช่ไหมครับฉะนั้นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์คืออะไรครับก็จะกลายเป็นเอาความถี่สัมพัทธ์คูณด้วย100ในที่นี้ในเมื่อเป็นทศนิยมแล้วเราก็เอา 0.017 คูณด้วย100เห็นไหม เมื่อคูณกันแล้วได้เท่าไหร่ก็ได้ 1.7 เห็นไหมครับชัดเจนนะ อันเดียวกันครับชั้นนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคล้ายๆกันก็จะเป็น 0.033 คูณด้วย100เห็นไหมก็ได้ 3.3 เห็นไหมครับเราก็ใช้ลักษณะนี้หมดเลยครับก็คือเอาความถี่สัมพัทธ์คูณด้วย100มันก็จะกลายเป็นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ โอเคไหมครับ จากนั้นครับ อันถัดไปเลยนะครับ ก็คือการแจกแจงความถี่สะสมสัมพัทธ์ครับ ก็คล้ายๆกันครับการแจกแจงความถี่สะสมสัมพัทธ์นะครับก็คืออะไร ก็คืออัตราส่วนระหว่างความถี่สะสมเห็นไหมครับต่างกันนะเมื่อกี้ความถี่สัมพัทธ์เราก็เป็นอัตราส่วนระหว่างความถี่ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์มันก็เลยต้องเป็นอัตราส่วนระหว่างความถี่สะสมโอเคไหมครับ ของค่านั้นนะครับหรือของอันตรภาคชั้นนั้นนะครับกับอะไรกับผลรวมของความถี่ทั้งหมดแสดงว่าตัว ส่วนหรือตัวด้านล่างยังคงเดิมนั่นเองใช่ไหมก็ยังเป็นความถี่ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นหลักการทำก็ยังไงครับเรามาลองดูตัวอย่างเลยนะครับจากเมื่อกี้เลยต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ตารางก็คล้ายๆเดิมก็คือมีความถี่ให้มาเห็นไหมครับความถี่ก็คือเกิดจากตารางแจกแจงความถี่นั่นแหละ แต่ข้อนี้ก็คือถ้าจะหาความถี่ สะสมสัมพัทธ์ใช่ไหมเราก็ต้องมีการหาเพิ่มขึ้นมาคือ ความถี่สะสมก่อนเห็นไหมครับเราก็จะสร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาคือความถี่สะสมเพราะฉะนั้นนะครับความถี่สะสมหายังไงเพิ่งหาไปเมื่อกี้ก็คือชั้นแรกใช่ไหม ชั้นแรกความถี่1ความถี่สะสมก็ต้องเป็น1เหมือนเดิมถูกไหมครับ ชั้นที่2มีความถี่2สะสมกันก็คือเอามารวมกันรวมกันเสร็จได้3 3รวมกับ6ได้9เห็นไหมครับ9รวมกับ20ได้29 29คูณกับรวมกับ21นะครับได้50 50รวมกับ8ได้58และ58รวมกับ2ได้60เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ช่องความถี่สะสมขึ้นมานะครับแต่เราต้องการที่จะหาเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็หลักการคล้ายๆเดิมครับจากเมื่อกี้เราใช้ช่องที่เป็นความถี่มาหารกับอะไรครับผลรวมความถี่ทั้งหมดแต่ถ้าเราจะหาเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์เราก็ต้องเอาความถี่สะสมครับ มาหารกับอะไร มาหารด้วยนะครับหารด้วย อะไรครับหารด้วย ผลรวมของความถี่ทั้งหมดซึ่งผลรวมของความถี่ทั้งหมดแน่นอนก็คือความถี่สะสมตัวสุดท้ายนั่นเองก็คือ60นี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออะไรครับ เราก็จะได้ว่าความถี่สะสมสัมพัทธ์ของอันตรภาคชั้นแรกก็คือ1หารด้วยอะไรครับ1หารด้วย60นะครับซึ่งค่าที่ได้ออกมาก็คือ 0.017 เห็นไหมครับ อันเดียวกันครับก็เอาความถี่สะสมของชั้นที่2ครับ หารด้วยความถี่รวมทั้งหมดนะครับ ก็จะกลายเป็น3หารด้วย60ซึ่งค่าที่ได้ก็ออกมาเป็น 0.050 เห็นไหมครับ ชั้นถัดไปก็ทำเหมือนกันครับก็คือเอาความถี่สะสมครับก็คือ9หารด้วย60เห็นไหมครับก็จะได้เป็น 0.150 ก็ทำในลักษณะนี้ครับจนครบทุกอันตรภาคชั้นครับเราก็จะได้ความถี่สะสมสัมพัทธ์ ออกมาตามตัวนี้โอเคนะ จากนั้นครับถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนความถี่สะสมสัมพัทธ์ให้เป็นร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์เราก็ทำได้เหมือนกันครับก็คือต้องการเปลี่ยนให้เป็นร้อยละก็คือคูณด้วยอะไรนั่นเอง คล้ายๆเมื่อกี้เลยก็คือคูณด้วย100นะครับเพราะฉะนั้นจากชั้นแรกครับก็คล้ายๆเดิม 0.017 ครับ อยากให้มันเป็นร้อยละก็คือต้องคูณด้วย100เห็นไหมครับเมื่อเราคูณเสร็จเราได้เท่าไหร่ก็ได้1จุดอะไร 1.7 เห็นไหมครับตรงไหม แค่นี้เองเช่นเดียวกันถ้าตัวนี้มีความถี่สะสมสัมพัทธ์อยู่แล้วก็คือ 0.050 อยากให้เป็นร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือต้องคูณด้วย100เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น 5.0 โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะหาร้อยละ ของความถี่สะสมสัมพัทธ์ได้ครบทุกชั้นแล้วก็คือพูดง่ายก็คือให้คูณเอาความถี่สะสมสัมพัทธ์ใช่ไหมครับคูณด้วย100นั่นเองนะครับ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับก็ขอให้เราเปิดไปที่แบบฝึกหัดแล้วกันครับ